สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจพี่ก๊อตนะครับขณะนี้เรามาอยู่ที่จุด เรือไฟอำเภอท่าอุเทนนะครับหลังจากที่จุดตะเกียงใกล้จะครบทุกดวงแล้วนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากๆในขณะนี้นะครับซึ่งผมได้มาไลฟ์สดตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับขณะนี้ผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบสอง นาทีดวงไฟเกือบ ทุกดวงนะครับได้ถูกจุดทั้งหมดแล้วนะครับ เป็น เรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนะครับที่มีความยาว แปดสิบ เมตรนะครับนะครับซึ่งก็นะครับได้จุดแล้วนะครับ ซึ่งคืนนี้จะปล่อยเป็นลำที่สี่นะครับ เราจะมาพูดคุยสัมภาษณ์กับอาจารย์ผู้ทำเรือไฟเชิญอาจารย์ด้านนี้นะครับขอสอบถามท่านหน่อยนะครับว่าเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนั้นมี รูปลักษณะเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญท่านลงไปข้างล่างนิดหนึ่งครับ อาโอเคครับผมแนะนำครับอาจารย์อะไรครับผม ครับ
ผม
ครับผม
ผมอาจารย์นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์
ครับอาจารย์นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์นะครับ
เป็นข้าราชการบำนาญ
ครับผม
และก็เคยรับราชการอยู่นครพนมหลายปีครับ
ครับ
ก็ที่ท่านเห็นนี่คือเรือไฟของอำเภอท่าอุเทน
ครับ
ซึ่งเกิดจากความคิด ที่เราจะเอาความสวยงาม
ครับ
และผนวกกับเรื่องของ วัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นเนี่ยครับคือ คือความร่วมมือของ เก้าตำบล
เก้าตำบลนะอาจารย์นะครับครับ
ครับเก้าตำบลที่ที่ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันมีเขาเรียกว่ากระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนคนละไม้คนละมือ ที่มาทำเรือไฟเนี่ยประมาณเกือบห้าร้อยคน
โอ้ห้าร้อยคนเนี่ยอาจารย์ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นมันมันถึงว่าเราได้พลังตัวนี้แหละครับถึงถึงออกมา
ครับ โอ้เป็นเป็น
เป็นแบบนี้
เป็นเรือไฟที่สวยงามมากนะครับนี่ครับอาจารย์นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์ก็เป็นศิลปินเรือไฟจากอำเภอท่าอุเทนนะครับ
ท่าเทนครับผมครับผมขอบคุณมากผมครับผม
ครับครับขอบพระคุณมากครับท่าน นะครับเราก็จะมาดูผลงานของท่านนะครับว่าปีนี้จะคว้าชนะเลิศหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าปีนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นปีที่มีเรือไฟนะครับ ส่งเข้าประกวดทั้งหมดเจ็ดลำนะครับสำหรับประเภทสวยงามนะครับเป็นเรือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับลำใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์นะครับเป็นศิลปินเรือไฟ นะครับที่กำลังออกมานั่นก็คือเรือไฟอำเภอโพนสวรรค์นะครับที่ไปทางโน้นก็เป็นเรือไฟอำเภอ ศรีสงครามลำแรกนะครับนะครับบรรยากาศพี่น้องประชาชนก็มากันเป็นจำนวนมากนะครับนะครับ ก็เราอยู่ที่ จุดปล่อยเรือไฟอำเภอท่าอุเทนนะครับ ดีเจหนุ่มก๊อตสุเทพบรรจราครับรายงานสดจากเรือไฟอำเภอท่าอุเทนครับ